ฉูเสือละครับซัมเมอร์ 2023 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล
บอล ฉูสละครับทางการแอฟตันดึงแอชลีย์ยังเสริมทัพ 38 ยังแจวแอฟตันดึงแอชลีย์ยังมาร่วมทีมแบบฟรีๆเป็นที่เรียบร้อยหลังจากกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์ตั้งแต่หมดสัญญากับแอสตันวิลล่าในช่วงสิ้นเดือนที่แล้วแอฟตันทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวแอชลีย์ยังฟูลแบ็กประสบการณ์สูงเข้ามายังถิ่นกูดิสันพาร์คในรูปแบบของฟรีเอเจนต์อย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย 38 ปีสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆหลังจากที่หมดสัญญากับแอสตันวิลล่าในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาทำให้สามารถย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แบบไม่มีค่าตัวทางนี้แอชลีย์ยังสัญญาระยะสั้นเป็นเวลา 1 ปีกับทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินแอฟตันหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 โดยเจ้าตัวเผยหลังจากเซ็นสัญญาว่าผมดีใจที่ได้เป็นนักเตะแอฟตันและได้เข้าร่วมสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นฤดูกาลใหม่และการเดินออกไปที่กูดิสันพาร์คจะเป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อและได้ยินแฟนบอลที่คลั่งไคล้อยู่หลังผมทางนี้แอชลีย์ยังเริ่มต้นค้าแข่งกับวัตฟอร์ดก่อนย้ายไปเล่นให้กับอีกหลายสโมสรทั้งแอสตันวิลล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานรวมทั้งเคยติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว 39 นัดทำไป 7 ประตู ฉูสละครับสมทบทุนแข้งใหม่ลูตันซื้อนักเตะทำแมนยูรับแจ็คพอต1ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทรัพย์1ล้านปอนด์เข้าคลังสโมสรหลังจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ขายทาฮิตชองให้กับลูตันส่งผลให้ปีศาจแดงได้ส่วนแบ่ง 25% แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อของอังกฤษรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับเงินสมทบทุนสำหรับการซื้อนักเตะใหม่หลังจากที่ลูตันทาวคว้าทาฮิตชองปีกชาวดัชมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้โดยลูตันบรรลุข้อตกลงกับตัวรุกวัย 23 ปีมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยค่าตัว 4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 180 ล้านบาทหลังจากอยู่กับทีมลูกโลกมาตั้งแต่ปี 2021 โดยได้โอกาสลงเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพไปทั้งหมด 58 นัดและทำได้ 8 ประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยทาฮิตชองไปให้กับเบอร์มิงแฮมซิตี้แบบยืมตัวเมื่อฤดูกาล 2021 ก่อนจะขายขาดในปีที่แล้วด้วยค่าตัว 1.45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 65.25 ล้านบาทพร้อมกับใส่เงื่อนไขไว้ด้วยว่าปีศาจแดงจะได้ส่วนแบ่ง 25% สำหรับการขายครั้งต่อไปดังนั้นการที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ขายชองไปให้กับลูตันด้วยค่าตัว 4 ล้านปอนด์นั้นส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับเงินเข้าคลังสโมสรจำนวน 1 ล้านปอนด์หรือประมาณ 45 ล้านบาททันที ฉูสละครับทางการเอซีมิลานประกาศเซ็นคริสเตียนพูลิซิชร่วมทัพคริสเตียนพูลิซิชดาวเตะเลือดบางการเปิดตัวในฐานะแข้งใหม่ของเอซีมิลานเรียบร้อยหลังย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัวกว่า800ล้านบาทเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวคริสเตียนพูลิซิชกองกลางตัวรุกชาวอเมริกันที่ย้ายมาจากเชลซีอย่างเป็นทางการแล้วสตาร์ทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวัย 24 ปีจะได้สวมเสื้อหมายเลข 11 จะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่เป็นเวลา 4 ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 โดยที่มีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีด้วยส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ 22 ล้านยูโรหรือประมาณ 836 ล้านบาทซึ่งเป็นค่าตัวที่รวมโบนัสเรียบร้อยสำหรับพูลิซิชถือเป็นแข้งดังรายที่ 2 ที่ย้ายจากเชลซีมาซบเอซีมิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากรูเบน ลอฟตัสชีกกองกลางชาวอังกฤษ ฉูสละครับทางการโรม่าประกาศยืมลาสมุสคริสเตนเซนจากลีดส์ หมาป่าเหลืองแดงไอเอสโรม่าเปิดตัวราสมุสคริสเตนเซนแบ็คขวาเลือดโคนมอย่างเป็นทางการหลังนักเตะย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดในรูปแบบสัญญายืมตัว1ฤดูกาลไอเอสโรม่าทีมชั้นนำจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศสัญญายืมตัวราสมุสคริสเตนเซนแบ็คขวาทีมชาติเดนมาร์กของลีดส์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 สำหรับดีลนี้โรม่าไม่มีออปชั่นซื้อขาดคริสเตนเซนแต่อย่างใดโดยที่ฟูลแบ็กวัย 26 ปีเลือกสวมเสื้อหมาป่าเหลืองแดงหมายเลข 43 สำหรับสู้ศึกฤดูกาล 2023-2024 ที่กำลังจะมาถึงนี้ผมภูมิใจมากๆที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ซึ่งคุณสามารถรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรทันทีที่ก้าวเข้ามาอยู่ที่นี่ความสำเร็จในเวทียุโรปของโรม่าในช่วงหลังๆมันทำให้ผมอยากมาเล่นที่นี่ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆที่จะได้ใช้ชีวิตทุกวันกับที่นี่คริสเตนเซนเปิดใจทั้งนี้ฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมานั้นคริสเตนเซนลงเล่นให้กับลีดส์ทุกรายการ 30 นัดทำไป 3 ประตูนะครับ ฉูสละครับรายนี้ขอไปกาตาร์โรดริโกลาลีซบอัลรายาน โรดริโกโมเรโนหัวหอกชาวสเปนิชลาลีดส์ยูไนเต็ดไปค้าแข้งที่กาตาร์กับอัลรายานเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวย้ายทีมที่ไม่แพงอัลรายานทีมยักษ์ใหญ่จากศึกกาตาร์สตาร์ลีกประกาศสัญญาคว้าตัวโรดริโกโมเรโนกองหน้าทีมชาติสเปนจากลีดส์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วทั้งนี้เรื่องรายละเอียดของสัญญาที่หัวหอกวัย 32 ปีซึ่งเพิ่งได้แชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกับทัพกระทิงดุในช่วงกลางเดือนก่อนนั้นเซ็นสัญญากับอัลรายานแบบไม่มีการเปิดเผยแต่มีรายงานว่าลีดส์จะได้รับเงินจากการย้ายทีมของโรดริโกราว 3.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 157.5 ล้านบาทสำหรับฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมาโรดริโกเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีดส์โดยกระทุ้งไป 15 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 35 นัด ฉูสละครับทางการรายที่ 2 อาร์เซนอลคว้ายูเรียนทิมเบอร์ อาร์เซนอลดึงตัวยูเรียนทิมเบอร์เสริมทัพทางการรายที่ 2 หลังจ่ายให้อาแจ็กซ์ด้วยค่าตัวรวม add-on อยู่ที่ 45 ล้านยูโร และจะได้สวมเสื้อหมายเลข 12 แหละครับอาร์เซนอลประกาศยืนยันการคว้าตัวยูเรียนทิมเบอร์ยอดประกันหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการแล้วทิมเบอร์วัย 22 ปีจะสัญญากับปืนใหญ่เป็นเวลา 5 ฤดูกาลหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ส่วนค่าตัวอยู่ที่ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,560 ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 195 ล้านบาทละครับนอกจากนั้นทิมเบอร์จะได้สวมเสื้อหมายเลข 12 ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาล 2023-2024 หลังจากเบอร์นี้ว่างลงตั้งแต่วิลเลียมซาลิบากองหลังชาวฝรั่งเศสเปลี่ยนไปใส่เบอร์ 2 หลังต่อสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทั้งนี้ทิมเบอร์เป็นนักเตะรายที่ 2 ที่ปืนใหญ่เปิดตัวดึงมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากคายฮาเวสกองหน้าทีมชาติเยอรมันที่ซื้อมาจากเชลซีแหละครับส่วนดิแคลนไลส์กองกลางทีมชาติอังกฤษซึ่งซื้อมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ